Proud Pet ตัวนี้เป็นรถเข็นแบบ auto fold นะครับสามารถพับได้อัตโนมัตินะ ตัวนี้มีให้เลือก 2 สีนะครับ มีสีดำแล้วก็สีเบจนะ เวลาพับก็พับแบบนี้ได้เลย สวัสดีครับ ในคลิปนี้เรามาดูรายละเอียดกันชัดๆ แบบจริง ๆ เลย Proud Pet นะครับตัวที่โชว์อยู่นี้เป็นสี Latte Beige นะ สวยมากๆเลยอ่ะมันจะออกสีน้ำตาล อมม่วงอมน้ำตาลอ่ะสวยเลยแล้วก็หรูเลยนะ Proud Pet ตัวนี้เป็นรถเข็นแบบ auto fold นะครับสามารถพับได้อัตโนมัตินะ ตัวนี้มีให้เลือก 2 สีนะครับ มีสีดำแล้วก็สีเบจนะเวลาพับก็พับแบบนี้ได้เลย แล้วก็ตัวนี้มาพร้อมกับสายสะพายนะครับถามว่าสายสะพายมีประโยชน์อย่างไรนะ ตัวนี้พับ auto จริง แต่เวลาเจอบันไดมันลากไม่ได้ไง แล้วก็เวลากางนะครับ ง่ายมากเลยก็แค่กดตัวนี้นะ แล้วก็กางออกมาได้เลย เดี๋ยวดูนะรายละเอียดตัวนี้มาพร้อม trim หนังตัวนี้นะครับ สามารถเปิดได้ 2 ด้านเลยนะ ด้านหน้าก็ได้ด้านหลังก็ได้ สามารถใส่น้องตัวเล็ก ๆ ได้มีสายล็อกให้ 2 ตัว อาจจะเป็นปอม 2 ตัวเนี่ยโอเค พอได้อยู่ ถ้าเป็น bulldog French bulldog ตัวหนึ่งก็แน่นๆละนะครับผม ตัวนี้เป็นอลูมิเนียมทั้งคันนะครับล้อเป็น EVA แบบนิ่ม จะให้ feeling การเข็นที่แบบพรีเมียม เข็นดีนะครับ น้ำหนักเบากระทัดรัดตัว trim ตัวนี้นะ ดูการตกแต่งนะเป็น double stitch นะ เย็บแบบ 2 ชั้นแบบเนี้ยมีแต่รถที่ราคาแพงหรูๆเท่านั้นนะหมื่นปลายๆเลย 20,000 แบบนี้ ด้านจับจับรู้เลยถึงความพรีเมียมนะ ในชุดเนี่ยประกอบด้วยกระเป๋าตัวนี้แถมให้เลยนะ เข้าเซ็ตเข้าชุดกัน มีให้เลือก 2 สีนะครับ สีนี้นะ Latte Beige แล้วก็มีสีดำอีกตัวหนึ่งสวยมากๆเลย ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สั่งได้เลย